สี่หกก็จะเป็นหนึ่งบาทปีสองเก้าหนึ่งบาทปีสองเก้าหนึ่งเหรียญมาดูกันนี่ค่ะ โอ้ อ๋อสั้นนึกว่ายาวแหมดีใจดีใจหมดนึกว่าช่อฟ้ายาว นี่เลยนะคะ เหรียญหนึ่งบาทเหรียญหนึ่งบาทปีสองห้าสองเก้าช่อฟ้ายาวสั้นดูกันตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะตรงนี้นะคะช่อฟ้าค่ะสั้นยาวจะดูกันตรงนี้นะคะอันนี้เป็นช่อฟ้าสั้นค่ะหนึ่งบาทปกติหนึ่งบาทปีสองสองห้าสองเก้านะคะดูเพียงพศเท่านั้นนะคะสองห้าสองเก้าช่อฟ้าสั้นนะคะเป็นนักลงราคาไปเลยนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนี่ยง่ายมากเลยนะคะทุกคนหนึ่งบาทสองเก้าป้านาถรับซื้อนะคะรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้านะคะช่อฟ้าสั้นแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะราคารับซื้อถ้าเป็นช่อฟ้ายาวที่ป้านาถบอกค่ะดูตรงนี้นะคะถ้ายาวโผล่มาให้เห็นชัดเจนนะคะ ซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทค่ะช่อฟ้าสั้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทช่อฟ้ายาวห้าร้อยบาทนะคะ ดูแค่ตรงช่อฟ้านะคะปีเดียวกันพศสองห้าสองเก้าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทเหรียญแรกที่ผลิตออกใช้นะคะเหรียญหนึ่งบาทเล็กอะค่ะพระเศียรเล็กนะคะแบบนี้หนึ่งบาทเล็กพระเศียรเล็กค่ะพระเศียรพระเศียรแบบนี้เอ่อถ้ารุ่นหลังจากปีห้าหนึ่งมาพระเศียรเขาจะโตใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะหนึ่งบาท ดูเพียงพศเท่านั้นนะคะเนี่ยค่ะรับตังทอนมาพลิกดูพศเจอสองห้าสองเก้ายังไงก็ขายได้หมดเลยนะคะสองห้าสองเก้าจะสั้นจะยาวขายได้หมดแต่ถ้ายาวนะคะก็จะได้ห้าร้อยบาท สั้นแบบนี้ค่ะอันนี้คือสั้นนะคะก็จะได้ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะป้านาถลงเงินไปแล้วนะคะรับซื้อเหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทช่อฟ้าสั้นส่วนช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทค่ะหนึ่งบาทสตังทอนธรรมดาเลยนะคะรับตังทอนมาก็พลิกดูพศอย่างที่ป้านาถบอกนะคะเจอสองเก้านะขายได้เลยทุกทุก